เข้าป่าหาเห็ดค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ สวัสดีนะคะ พ้อแล้วค่ะ แต่กินบ่ได้ <laughs> จักว่าเห็ดหยังบุพี่น้อง มาเบิ่งค่ะ มาจอบเบิ่งว่ามันสิขึ้นบ่ เผื่อมันขึ้นเนาะค่ะ เพิ่นบอกว่าเดนมาร์กขึ้นแล้ว ก็จักว่ามันขึ้นหม่องใดบุพี่น้อง ก็มาหาเบิ่งก่อนเด้อค่ะ เผื่อมันสิพ้อ เปาะเมาะ โป๊ะเชะ เบิ่งบรรยากาศค่ะพี่ๆเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ 5 โมงกว่าเด้อค่ะ 5 โมงแลงเด้อค่ะพี่น้อง ไปวันเกิดหลานมาเนาะ ก็เลยแวะมาค่ะ มื้ออื่นเขาบอกว่าฝนตกก็เลยสิบ่ได้มา ป๊าดพี่น้อง คือดอกใหญ่แท้ เห็ดเบื่อเห็ดเมานี่ จะกินซุ่มสี่ซุ่มห้าเด้อพี่น้อง ตายก็หลาย เบิ่งดูค่ะ ดอกใหญ่ๆ พ้อแต่เห็ดเมาค่ะพี่น้อง พ้อแต่เห็ดเบื่อเด้อค่ะ มาลุ้นกันว่าสิได้บ่ ชมบรรยากาศไปนำกันค่ะพี่น้อง เบิ่งดูค่ะ บรรยากาศดีๆ พี่น้อง ไผตาดีซอยเบิ่งแหน่เด้อ มันสิมีบ่ แต่ตอนนี้ก็บ่เห็นจักดอกดอกค่ะ คนมักหาเห็ดก็อยากหาเนาะ Den der, de foran dig, de hvide der, skat. Der. โอ้ย พ้อแล้วพี่น้อง พี่น้อง ป๊าด
Nå, lige der. Nå, undskyld, der kigger jeg sgu på. Der er en der.
Hej. นี่ นี่ค่ะ
Ja.
เห็ดเผิ้งหวาน
Super.
ได้แล้วเนาะ
Nå, nå.
ได้แล้ว ได้แล้ว ดอกหนึ่ง ป๊าด โอ้ยโอ้ยโอ้ย ขึ้นอีหลีตัวนี้ ฮึ ต้องตาดีๆ เด้อค่ะ เย้ นั่นพ่อใหญ่ก็ได้แล้ว
Der var en lille en.
เย้ ที่lille อีก โอ้ย
Den var godt nok ikke ret stor.
บรรยากาศนะคะพี่น้อง ในดงสนสิขึ้นแล้วล่ะพี่น้อง ข่อยหว่าน ไปค่ะ ไปเบิ่งในดงสนกันค่ะพี่น้อง เบิ่งในดงไอ้นี่กัน เบิ่งดูบรรยากาศ We go in og kigger lidt der. หัวได้ขึ้นพี่น้อง หัวได้ขึ้น โอ้ย พ้อดอกใหญ่ๆ นี่ สิร้องให้สนั่นป่าเลยพี่น้อง ป๊าด นี่พ้อแล้ว เดี๋ยว กันจ้า เฮีย พี่น้อง พี่น้องคะ นี่ค่ะ ป๊าด เฮีย
Ja, det var flot, den der.
เฮีย ว้าว
Den var sgu flot.
พอแล้ว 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 หา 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 Gør du det ikke åben pose? ได้แล้วพี่น้อง สามดอกค่ะ โอ้ย บรรยากาศยามค่ำเด้อค่ะพี่น้อง บรรยากาศยามค่ำค่ะ ไป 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 หากบหาเขียด หาเห็ดนำกันค่ะพี่น้อง ไปเบิ่งดูข้างในสิมีบ่ โอ้ย ไปข้างในแล้วพ่อใหญ่
Nu skal man til at passe på, ikke?
Ja.
Man drukner, for jeg har ikke de her sutsko på.
ไปชมบรรยากาศไปนำกันเด้อค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะ บรรยากาศ มาหาเห็ดค่ะพี่น้อง We go in first. ปาด ขึ้นแล้วพี่น้อง เห็ดขึ้นแล้ว เห็ดขึ้นแล้ว ไปข้างในก่อนเด้อค่ะ จั่งย่างออกมาข้างนอก We go in first, so we kigge udenfor. บรรยากาศค่ะพี่น้อง ย่างมาก็มาพ้อเด้อค่ะพี่น้อง แต่ดอกบ่งามค่ะ ดอกนี้ ดอกนี้ตายแล้วค่ะ หา หา หาส่องเบิ่ง Det er for en, men det er dårligt.
เบิ่งเพิ่นตัดไอ้นี่ ต้นไอ้นี่เพิ่นตัดออกเด้อค่ะ เตี้ยแวนจ้า แวนจ้า นี่ค่ะตะมุตะมิพี่น้อง
Ja.
จ้าจ้าโอ้ยบ่ได้เอามีดมาเด้อค่ะโอ้ยดูนี่ดูนี่เนี่ยพี่น้อง
Og det er der også.
พี่น้องตะมุตะมิค่ะ เกิดอยู่ตามทางเด้อค่ะ
Det er her, hvor der er noget mos.
โอ้นี่ค่ะ ว้าวมุตะมิพี่น้อง โอ้ยเดี๋ยวมีห้อยคนมาหาเด้อค่ะพี่น้อง
Ja, der har været nu.
Ja. Der er nu.
Ja. Det er sådan nogle steder her, de gror nu.
เพิ่นคือหูจักมาหาแท้ฮึไผฮึนี่เบิ่งดูห้อยเอาใหญ่ๆเลยค่ะพี่น้องพ่อใหญ่หาพ่อใหญ่หา หาทำไมพ่อใหญ่ซองค่ะ ต้องซอง ต้องนั่งซองเบิ่งเด้อค่ะพี่น้องต้องนั่งซองเบิ่งค่ะ เพราะว่าดงสนนี่ โอ้ย ได้แล้วเด้อค่ะพี่น้องห้อยคนเอาติพ่อใหญ่หาพ่อใหญ่เป็นหยังล่ะนี่ใบไม้โอ้ยเนาะห้อยคนเอาว่าซ่านใบต้นน้ำแย่เด้อค่ะพี่น้อง
Godt nu.
พี่เพื่อนๆค่ะ
Jamen, Det var fordi, jeg kiggede på den plet derinde.
เนี่ย
Der var inde, hvor der er sol.
โอ้ยสวยงามค่ะ แอดนันขอจบคลิปก่อนนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ ดูค่ะสวยงามมากเลย Thank you to everyone for watching.
Hold kæft, den er stor, den der.
สวยงามมากเลยค่ะสวัสดีค่ะ